ปัจจุบันพบว่าโรคโนโรไวรัส เชื้อไวรัสตัวนี้มีการแพร่กระจายที่ง่าย รวดเร็ว แล้วก็รุนแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ปกครองทุกๆท่านคิดว่าเด็กมีอาการท้องเสีย ขอให้คิดถึงเชื้อตัวนี้ด้วย เพราะว่าการติดเชื้อเนี่ย ถ้าทาน เชื้อตัวนี้สักประมาณ 100 ตัว ก็สามารถติดเชื้อนี้ได้แล้ว อาการเกิดได้เร็วภายใน 24-48 ชั่วโมง และมีอาการที่เร็วและรุนแรง ทำให้เด็กมีอาการไข้ ขาดน้ำ อ่อนเพลีย แล้วก็ถ่ายอุจจาระ บางท่านจะเกิดอาการกระสับกระส่าย ในส่วนของการรักษาโรคโนโรไวรัสนี้ รักษาตามอาการนะคะ ไม่มีวัคซีนป้องกันในปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเกิดมีอาการไข้ อ่อนเพลีย หรือถ่ายเหลว ให้พยายาม ให้เด็กได้รับประทานน้ำและทานยาลดไข้ หากมีอาการรุนแรงมากขึ้น แนะนำพบแพทย์เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน เช่นภาวะการขาดน้ำที่รุนแรงขึ้นค่ะ
โรงพยาบาลจอมเทียน พร้อมเคียงข้างดูแลสุขภาพคุณ